นี้จะทำเป็นไม้นะคะ
โอเค งานในส่วนนี้ผมถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าผมอยากจะได้รายละเอียดของฝาผนังเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง มีไหมฮะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันรีบจัดการให้เลยนะคะ
นี่ใครเอาน้ำเปล่ามาให้ผมครับ
ฟ้าเอามาให้เองค่ะ
ฟ้า นี่เธอไม่รู้หรอว่าคุณมาวินเขาไม่ดื่มน้ำเปล่า ทำแบบนี้มันไม่ดีนะ มันเสียมารยาท รู้ไว้สักบ้าง
ไม่เป็นไรครับ ผมดื่มได้
ฟ้า ต่อไปนี้เธอจะเสิร์ฟอะไรให้ผู้ใหญ่ เธอต้องถามก่อนนะว่าเขาชอบดื่มอะไร อย่างคุณวินน่ะ เขาชอบดื่มกาแฟ specialty อเมริกาโน่อะไรแบบนั้นน่ะ เธอทำแบบเนี้ยพี่ถือว่าไม่มีมารยาทมากเลยนะ
ขอโทษค่ะ วันนี้ฟ้าซื้ออเมริกาโน่จากร้าน PourOverLab มาให้ค่ะ เห็นพี่เมย์บอกว่าคุณวินชอบทานกาแฟ specialty
อืม รู้ใจผมดีนี่ ขอบคุณนะ อืม แล้วใครแนะนำให้เธอซื้อ
ฟ้าได้ยินพี่ๆในบริษัทค่ะเลยลอง
ทุกคนครับ จริงๆแล้ววันนี้ผมมีเรื่องจะบอก ฟ้าคือน้องสาวผมเองครับ เธอปลอมตัวมาเพื่อฝึกงานที่นี่เพื่อเรียนรู้งาน
ฮะ อะไรนะคะ พี่เมย์ต้องขอโทษจริงๆนะคะน้องฟ้า
อืมไม่เป็นไรค่ะฟ้าเข้าใจ
อย่ามองคนที่ภายนอกนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเคารพกัน ไม่ว่าจะในตำแหน่งอะไร
กาแฟจาก PourOverLab กาแฟพรีเมียมเกรด Specialty Coffee ที่คัดสรรมาอย่างดี ราคาเริ่มต้นเพียงแก้วละ ห้าสิบบาท จะสั่งล่วงหน้าผ่านไลน์ก็ได้ หรือจะสั่งผ่านแอป Delivery ก็สะดวก PourOverLab เติมพลังให้วันของคุณด้วยกาแฟคุณภาพจากใจเรา